นิทานเรื่องเสือตายเพราะยาพิษ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อถึงฤดูกาลทำนา ชาวนาก็ปลูกข้าวจนเต็มผืนนา ที่ที่เคยใช้เลี้ยงสัตว์ก็คับแคบลง เศรษฐีเจ้าของวัวหลายร้อยตัวคนหนึ่ง เขาจึงได้ย้ายคอกโคเข้าไปไว้ในป่า ต่อจากนั้นไม่นาน ก็มีเสือหนุ่ม เกิดมาหลงรักแม่วัวในฝูงของเขา เสือหนุ่มตัวนั้นมักเดินมาวนเวียนรอบๆคอกวัว ในเวลากลางดึก ได้มาเฝ้าเมียงมอง แม่วัวสาวด้วยใจปฏิพัทธ์ ทำให้แม่วัวตัวอื่นๆเริ่มหวาดกลัว จนน้ำนมที่เคยผลิตไว้ได้คราวละมากๆลดน้อยลง เมื่อเศรษฐีทราบเรื่อง ก็ให้คนเลี้ยงวัวสืบหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นหนอ โคเหล่านี้ถึงให้น้ำนมน้อยลงกว่าวันก่อนๆ จึงรู้กันว่าเป็นเพราะเสือหนุ่มตัวนั้น ท่านเศรษฐีเจ้าของวัว จึงวางอุบายหลอกฆ่าเสือตัวนั้น โดยเอายาพิษมาฉาบทา จนทั่วตัวแม่วัวสาว ครั้นตกดึก ก็ปล่อยนางออกจากคอก ไปเดินเรื่อยเปื่อยอยู่ในป่า เมื่อเสือหนุ่มเห็น ก็เข้ามาคลอเคลีย ใกล้ชิดสนิทสนม มันได้เลียตามเนื้อตัวแม่วัวสาว เพราะใจปฏิพัทธ์ชั่วเวลาไม่นานมันก็ตายเพราะยาพิษ ในรุ่งเช้าคนเลี้ยงวัวก็ออกติดตามรอยเท้าของแม่วัวไป จึงได้พบร่างไร้ชีวิต ไร้วิญญาณ ของเสือหนุ่ม เขาจึงนำมันไปมอบให้เศรษฐี เห็นแล้วก็กล่าวว่า ไม่ควรไว้วางใจต่อคนที่ยังไม่คุ้นเคยกัน แม้คุ้นเคยดีแล้วก็ไม่ควรวางใจ เพราะความคุ้นเคยกับคนที่ไม่ควรคุ้น อาจนำอันตรายมาให้ เหมือนการตายของพ่อเสือหนุ่มตัวนี้ นิทานเรื่องนี้ได้จบลงแล้วครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่เกิดขึ้นแล้ว ผลักดันให้คนดี และไม่ดีได้ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกัน มักมีผลในทางดีและไม่ดี ขอบคุณครับ